สัมภาระท่าน รอรับการโดยสารได้ชานชาลาที่หนึ่งครับ ผู้โดยสารโปรดทราบบนรถจอดเทียบชาลาที่สองให้ได้เวลาออกจากสถานีชะอำนะครับ ผู้โดยสารโปรดขึ้นบนขบวนรถสถานที่นั่งให้เรียบร้อยนะครับ ขบวนรถที่นี้มาออกจากสถานีชะอำแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี หนองสลาหนองจอกหนองไม้เหลืองไปสถานีต่อไปครับ ผู้โดยสารโปรดทราบขอความกรุณาผู้โดยสารเว้นระยะห่างและสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกท่านนะครับเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้นะครับรถไฟ ขบวนธรรมดาที่ สองหกหนึ่ง นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางหัวหิน กำลังเข้าจอดที่ สถานีชะอำ ในชานชาลาที่หนึ่งนะครับโดยมีขบวน สองห้าสี่ นะครับหลีกให้ในชานชาลาที่สอง
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีชะอำที่นี่สถานีชะอำผู้โดยสารมาส่งลงที่สถานีชะอำโปรดนำสิ่งของและสัมภาระท่าน นำลงให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับ บนรถจอดเทียบชาลาที่หนึ่ง ขบวนรถธรรมดาสองหกหนึ่งรับส่งผู้โดยสารจาก สถานีกรุงเทพปลายทางสถานีหัวหิน ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชะอำและจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี หัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ ผู้โดยสารโปรดทราบขอความกรุณาผู้โดยสารเว้นระยะห่างและสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกท่านนะครับ เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ครับขอบคุณครับ
ขบวนธรรมดาที่สองหกหนึ่งนะครับกำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีชะอำนะครับ เพื่อสู่จุดหมายปลายทาง สถานีหัวหินนะครับ